Hello Hi สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกันกับ Minecraft Diamond Cool Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.14 เอ้ย 0.15.1 นะครับ สำหรับครั้งนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด หูฟังแป๊บ สำหรับเวอร์ชันนี้เป็น ก็เวอร์ชันของดีอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเข้าเซิร์ฟ SkyBlock นะครับ IP อยู่ในใต้ description นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอินเทอร์เน็ตสักไม่ใช่เช็คดีเขาเรียกว่า ดูก่อนว่าอัดไปกี่นาทีแล้ว ผมจำกัด 10 นาทีโอเค เข้ามานะครับก็ให้เห็นนะอันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะ ก็ ห้ามเอาชื่อผมมานะครับ รหัสจะไม่ได้ทายแล้วฮะ ไม่ค่อยได้เข้าเซิร์ฟนี้นาน นะครับ โอเค นี่ผมก็เล่นไปเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ แรก เอ้ย จริงๆเซิร์ฟนี้ก็เล่นมานานแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้จัก Channel ฟิล์มคุง Channel นะครับ ก็เขา เป็นคนอัดคลิปตอนนั้นเครื่องผมก็ยังอัดไม่ได้นะครับ ตอนนี้อัดแล้ว ก็มาเข้ากันนะครับ วิธีสร้างก็ จำไม่ค่อยได้นะ A D A L O U เอ้ย O U L เดี๋ยว O L U S T U E เปล่าวะ มันจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่วันนี้ผมสร้างไปแล้ว ไปกันเลย ฮะ แล้วอ้าว เนี่ยครับยังสร้าง อันนี้ผมไม่ได้สร้าง วิธีสร้างก็เนี่ยครับ A D A O L U S T U R นะครับ แล้วกดถัดไปครับ คอยสักครู่หนึ่งนะครับ นี่คือเอาชีวิตรอด SkyBlock นะครับ จริงๆผมจะเข้าห้องเซิร์ฟนี่ครับ เข้าเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งครับ แต่เนื่องจากว่าเซิร์ฟนั้นผมชอบคือผมตกตาย อ้าวดอกไม่ได้ไม้ไม่ดอก นะครับ พอเริ่มมาก็จะได้ของมาตามนี้นะครับ ไม้ไม่เกี่ยวนะ พอก่อนเชฟมาปุ๊บ เก็บของครับ อ้าวอ๋อ เนี่ยผมก็ยิ่งช้าๆอยู่อีกไม่กี่วันเน็ตผมก็หมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปรีบเติมเน็ตด้วย นะครับ อ่ะบั๊ก ครับผมบั๊ก ต้องขออภัยด้วยนะครับ เครื่องเน็ตผมช้า เชฟครับผม ถ้าเกิดว่าในเกมไม่มีเสียงต้องขออภัยนะ อ้าว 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 ปัก <laughs> เร็ว ผมช้ามากครับ โอ้ย มีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากกดย่อไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเสียตกอีก เซิร์ฟนี้10 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวจบไป1คลิปก็ตัด part เลย ไปอัดคลิป2ต่อ นะ ทำ pickaxe ไม้ อ้าว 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 อะไรเนี่ย pickaxe ไม้ เก็บ ของใส่กล่องกันตกตาย วิธีดูเงินนะครับ ก็ ทับ my ขอไป money นะครับ แล้วก็นี่ครับ ซึ่งเริ่มมาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1,500 GG นะครับ โอเค บ้านเราเนาะ ทุก เฮ้ย อย่า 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 อย่าลง อย่าลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง ลงในทีนี้เป็นเรื่องเลยนะ เสียวๆนะเนี่ยผมอะ ยังไงอะ อ้าว เฮ้ย ก็ระวังลาวากันด้วยนะ เก็บของก่อน ผมยิ่งเป็นเสียวๆอยู่ด้วย ลาวากับน้ำ อ้าว ลาวากับน้ำ นะครับ ก็ผมจะทำอย่างนี้ เอาน้ำตรงนี้มาตรงนี้ นะ อ้าว ไม่ได้ ไหลดี โอเค แล้วก็ลาวาตรงนี้ ข้อเสียคือตรงนี้ก็คืออย่าให้ตกนี่ อันนี้ได้ละ เอา pickaxe มาขุดครับ เน็ตช้ามากครับขออภัยด้วย อ๋อแต่ถ้าเอาให้ดีนะ ผมก็เพิ่งมีทริคของตัวเองครับขุดตรงนี้ครับ โอเค แต่ขออย่างเดียวนะอย่าตกลงลาวา ให้ได้ cobblestone สัก3ก้อน โอเค1นี่ครับขุด1ทีก็จะได้เลเวลแล้ว อุ้ยอุ้ยชิด พี่นะโอ้ยโอ้ยนะ ไอ้ไอ้อุ้ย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  ตายไหมเนี่ย เอ้ยอย่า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  โอ้ อัดคลิปอยู่ครับ มีหลุมไหมเนี่ย เขายังมีหลุมโอเค รอดได้ เอาลงไม่ได้ เอา นะขุดอย่างนี้ก็ได้ โอเคแล้วก็ทำ อันนี้กันลาวาไว้หน่อยก็ดี เพราะว่าผมชอบตกตายตกไปไม่ตกตกลาวาเนี่ยดี เซ็งกับตัวเอง <laughs> ก็ จะอะไรนักหนาเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะมีของดอกมาเองนะครับ ในเวอร์ชันจะมีดีอ้าว เก็บของไม่ได้ What เครื่องผมแหลกมากนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นะครับ ไอ้จำได้เก็บไปแล้วเอ้ย พักอีกแล้วจะพักอะไรนักหนาเนี่ย โอเค วิธีกลับเมืองนะครับเอ้ยเดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปเสีย โอเค1นาทีก็เป็นการทัวร์แล้วกันวิธีกลับไปนะครับก็คือทับ HUB นะครับ แล้วก็ขอสักครู่หนึ่ง นี่ครับเข้ามาสู่ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับวิธีจะไปอะไรนะร้านค้าก็ทับ MARK MARKET อ้าว MARKET นะครับเขาเรียกว่า Market <laughs> ขออนุญาตรอสักครู่ครับนี่เน็ตผมช้านะเนี่ย แอปโหดโอเคโอ้ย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 ก็ร้านค้าก็แถวนี้นะครับตรงด้านหลังนี้ไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็วิธีไปม็อบผมจำไม่ได้ MOB เอ้ย OB อะไรจำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน นะครับ เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วครับ โอ้ช้าเครื่องผมอุ้ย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  โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดสวัสดีอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ